หลวงตาคะเขาสงสัยมากเลยค่ะว่าลูกแก้วจักรพรรดินะคะไม่ใช่รูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะซะหน่อยอะค่ะ
เป็นแก้วมณีโชติของจักรพรรดินะ
แล้วบาง
มัน จักรพรรดิคือพุทธะนะฮะ มันเป็นสมบัติของจักรพรรดิเข้าใจไหม ลูกแก้วสารพัดนึกมหาจักรพรรดิปราบไตรภพนะทำเป็นเล่น มันเป็น option ของผู้มี ผู้มีบุญ เข้าใจไหม เขาเรียกว่า option ของผู้มีบุญ มันเป็นส่วนหนึ่งของผู้มีบุญเนี่ย มันก็อยู่ในศาสนานั่นแหละ มันเป็นสมบัติของจักรพรรดิอย่าไปคิดมาก เราไม่เคยเข้าไม่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ไปศึกษา ศึกษาให้เห็นทั้งรูปและนาม มันจะได้ไม่ต้องไป ให้ใครหลอกไม่ใช่ไม่ได้เถียงใครให้ใครหลอก เขาหลอกว่ามันไม่จริงหรอก ต้องเห็น ต้องเห็น ต้องเห็นด้วยตา ไม่เห็นด้วยตา มันต้องเห็นด้วยใจ ใช่ไหมธรรมะมีสองด้านนะ รูปกระทำและนามกระทำรูปคือเห็นด้วยตา ธรรมะ เห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายใช่ไหม อืม เห็นด้วยรูปเห็นด้วยนามคือเห็นวิญญาณเห็นพลังงาน อย่างมองพระเนี่ยเราเห็นตาเห็นรูปจิตจะเห็นแสงสว่าง นั่นน่ะนามธรรม เรียกว่านามธรรม มันเห็นด้วยใจความรู้สึก เป็นนามธรรมเหมือนเราเดินไปเดินไปแล้วมันมืดมีคนเดินตาม มองไปไม่มี นั่นคือผีละ มันเป็นนามธรรมละ แต่แล้วติดต่อได้แล้วติดต่อผีได้แล้ว ใช้ความรู้สึกนี่ มันเป็นนามธรรมล้วนๆเนี่ยอยู่ด้วยกันรูปกับนามเหมือนพระ พุทธรูปหรือพระ พระที่เราห้อยเนี่ย มันมีรูปอย่างเดียวไม่มีนามมันไม่มีประโยชน์อะไร เข้าใจไหม มันต้องมีรูปและนามมันถึงจะมีประโยชน์ มีแต่รูปมันก็มี เป็นไม้เป็นท่อนไม้มีแต่รูปเหมือนเราตายไปแล้วก็มีแต่ละร่างกาย ใช้ประโยชน์ไม่ได้ พระเหมือนกันน่ะ มีแต่รูปอย่างเดียวไม่มีนามธรรมเนี่ย จิตเรามันสามารถจะ สัมผัสได้ไง เพียงแต่เรากำพระทุกวันนอนทุกวันนะกำทุกวันเนี่ย เราก็จะสัมผัสจิตสัมผัสใน ในรูปของพระได้ ใช่ไหมมันเป็นนามธรรม กำปั๊บมีความรู้สึก มองภาพพระปั๊บมีความรู้สึกเลย เข้าใจไหมเนี่ยมันละเอียดขึ้นนั้นเนี่ยแม่ชีอาจจะ เรียนไปเรียนมาอาจจะปวดหัวก็ได้นะ อย่าเพิ่งปวดหัวนะ
หลวงตาคะและในกรณีที่มีแต่รูปนามธรรมยังไม่มีเนี่ยค่ะ
เราก็อธิษฐานให้มีนามธรรมเข้าไป เหมือนกับดิสดิสดิสเนี่ยเอามาซื้อมาเนี่ยมันไม่มีอะไร เราก็อัดเพลงเข้าไปอัดธรรมะเข้าไปอัดอะไรเข้าไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ แต่มันต้องอัดด้วยเครื่องไง ใช่ไหม แต่รูปของพระเนี่ยก็อัดด้วยรูปธรรมและนามธรรมของคน ของผู้มีรูปนาม จาก นามธรรมเข้าหารูปนามของคน ไปใน รูปของพระ อาจจะงงหน่อย มนุษย์ มันมีรูปกับนาม มันไปได้ทั้งหมดแหละ มันผ่านได้ไง ผ่านรูปนามแล้วก็ผ่านให้คนผ่านให้ผีผ่านให้สัตว์ผ่านได้หมดแหละ
เพียงแค่มนุษย์ต้องนึก
ถูกมนุษย์ต้องฝึกต้องทำต้องเข้าใจ
ต้องฝึกต้องทำต้องเข้าใจ
ถูก
ทั้งสามตัวเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด ใช้เวลาในการฝึกในการทำในการเข้าใจ
พูดไม่ได้บอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่มันอยู่ที่ขยันและขี้เกียจ แม่ชีไปอยู่วัดสิบปีไม่ฝึกอะไรมันก็อยู่นั่นไม่รู้เรื่องอะไรหรอก รู้แต่สิ่งที่ตัวเองทำมันแหละ บางคนก็อยู่ในครัวก็รู้กับทัพพีกับหม้อกับแกงกับช้อนกะละมังอะไรตรงนั้นน่ะ ไม่รู้อะไรหรอก ก็ไม่ได้ฝึกอ่ะ ความดีก็ไม่มีความไม่ดีก็ไม่มี ได้อะไรล่ะ ได้หม้อได้กระทะ
ค่ะ อืม
เวลาฝันก็ฝันเห็นหม้อเอ้ยเวลาฝันก็เฮ้ย ลาเต้ ลอยมาเลย พอปันปลาเขาสั่งลาเต้ อย่างนั้นแหละมันอยู่อย่างนี้ตลอดเนี่ย มันก็อยู่อย่างนั้นน่ะ จะไปไหนอ่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้ความรู้ทางโลก อ้าวไม่ชี้อยู่กับโลกก็ทำแต่โลกอย่างเดียวมันก็ได้แต่โลกไง ตายแล้วไปไหนไม่รู้ แต่ถ้าไม่ชีฝึกเนี่ยไม่ชีก็กำหนดได้ว่าจะไปไหน เพราะไม่ชีควบคุมมันอยู่ใช่ไหมฝึกจนมันรู้อ่ะ ความรู้สึกก็จะเกิดไปเรื่อยๆอ่ะเวลาจะตายมันไม่รู้ได้ไง มันควบคุมอยู่มันก็ไปดิมันจะอยู่ทำไมล่ะ จะไปทุกขเวทนาทำไม เนี่ยท่านสอนให้เตรียมตัว เปลี่ยนร่างใหม่ ให้มันดีกว่านี้หน่อยไง แล้วก็เปลี่ยนแล้วอยู่ในสถานเกิดในสถานที่มัน ไม่ทุกข์มากนะเข้าใจไหม เออไม่เห็นยากเลย พวกเราเยอะแยะไป วิญญาณเนี่ยที่เราแผ่ไปพวกเราครั้งนั้นน่ะเดี๋ยวมันก็เกิดเป็นคน เราก็เข้าท้องมันก็ได้รู้จักมันอยู่แล้วเนี่ยอย่างไงมันก็พาเข้าวัดอยู่แล้วล่ะ จริงไหม
อันพระคุณพระพุทธา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าภาวนา รวมทานศีล และบารมี สมเด็จพระชินสี แห่งโพธิญาณ ท่านทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ ให้ได้หลุดพ้น เข้าถึงพระนิพพาน